ยุคสมัยใหม่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดภายใต้กุนซือใหม่นามว่ารูเบน อโมริม ในที่สุดก็เปิดฉากนับหนึ่งเกมแรกอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับทริปเยือนอิปสวิชทาวน์เมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งมีหลากหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามและพูดถึง เริ่มตั้งแต่ก่อนเกมจะแข่งขันในช่วงห้าทุ่มครึ่งกระแสข่าวที่แรงมากๆก็คือ การที่รูเบน อโมริมทำการหนีบเอาดาวรุ่งอายุแค่เพียง สิบหก ปีติดทีมมาด้วย นั่นก็คือเจ้าหนูก็อดวิลคูคอนกี้สร้างความฮือฮาและชวนให้แฟนบอลรู้สึกตื่นเต้นกันไม่น้อย เนื่องจากตามโปรไฟล์ของเด็กคนนี้คือกองหลังเซนเตอร์ถนัดเท้าซ้ายและครอบคลุมฟังก์ชัน เล่นได้ทั้งเซนเตอร์และฟูลแบ็กวิงแบ็กด้านซ้าย โดยข้อมูลที่ลอรี่วิทเวลนำเสนอเอาไว้ระบุว่า เป็นรางวัลตอบแทนดาวรุ่งรายนี้ที่มีการเริ่มต้นฤดูกาลในทีมรุ่นอายุ ยู สิบแปด ปีได้อย่างดี แถมในการถูกเรียกตัวมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นก็อดวิลคูคอนกี้ยังทำหน้าที่ได้ดี จนประทับใจทีมงานโค้ชของรูเบน อโมริมเข้าให้อย่างจัง ด้านคิแลนแมคเคนนากุนซืออิปสวิชทาวน์ก่อนจะพาลูกทีมลงแข่งกับอดีตต้นสังกัดที่เขาเคยร่วมกันในฐานะโค้ชก็มีการกล่าวคำต้อนรับรูเบน อโมริม โดยคิแลนแมคเคนนาเลือกจะใช้คำว่าต้อนรับสู่ฟุตบอลอังกฤษ อันเป็นเหมือนจิตวิทยาไกลๆ เนื่องมาจากสภาพอากาศในเกมการแข่งขัน ลมแรงและครึ้มฟ้าครึ้มฝนตามสไตล์ประเทศอังกฤษแบบชัดเจน ซึ่งก็ถูกคาดการณ์กันมาตั้งแต่แรกแล้วว่าด้วยสภาพอากาศเช่นนั้นอาจส่งผลกระทบกับแนวทางการเล่นที่ต้องปรับและทำตามที่ฝึกซ้อมกันมาได้ไม่มาก นอกจากนี้แล้วเกมเมื่อคืนจะเรียกว่าเป็นศึกระหว่างโค้ชหนุ่มสองคนก็ได้ด้วยนะครับ เนื่องจากรูเบน อโมริมนั้นอายุมากกว่าคิแลนแมคเคนนาแค่ปีเดียวเท่านั้นก็คือ สามสิบเก้า ปีกับ สามสิบแปด ปีตามลำดับ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับแมนยูไนเต็ดก็คือคำสัญญาของรูเบน อโมริมที่แน่วแน่มากๆว่า เก้าสิบ นาทีจากนี้เขาจะทำให้แฟนบอลสามารถเข้าถึงและเห็นภาพรวมไอเดียฟุตบอลที่เขาตั้งใจจะมาทำได้ว่ามันมีกลิ่นแบบไหน พูดง่ายๆว่าเขาตั้งใจใช้เกมนัดนี้เดบิวต์ไอเดียของตนเองให้กับทุกฝ่ายได้เห็น เพื่อจะได้จับจุดกันถูกว่ายูไนเต็ดหลังจากนี้ไปจะเดินหน้าไปทางไหน ซึ่งแค่เพียง line up ทำคลอดก็ต้องบอกว่าเรียกเสียงฮือฮากันไม่น้อยนะครับเริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูที่ไม่ได้มีอะไรพลิกโผไปจากอังเดโอนาน่า ส่วนการประเดิมแนวรับ สาม ตัวนั้นประกอบด้วยจอห์นนี่อีแวน มาไทเดอร์เล็กและนุแซมาซาวี โดยวิงแบ็กสองฝั่งจากซ้ายใช้งานดิโอโกดาโลและทางขวาเป็นอามัดเดียโล ต่อด้วยคู่กลางโรเบนอมริมเลือกวางใจใช้คู่ประสบการณ์อย่างคริสเตียนเอริกเซนและคาเซมิโล แต่ตรงจุดนี้เข้าใจได้ว่าส่วนหนึ่งเพราะอูกาเต้มาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้กุนซือชาวโปรตุเกสตัดสินใจ standby ไว้ข้างสนามก่อนส่วนแดนบน สาม ตัวกลายเป็นว่าลาสมุนฮอยลุนต้องหลีกทางตำแหน่งหน้าตัวเป้าให้กับมาคาแรชฟอร์ดนะครับ โดย สอง ตัวต่ำสนับสนุนคือบรูโน่ เฟร์นันเดสและอเลฮันโด กานาโช โดย line up นี้มีการเปลี่ยนแปลง สาม จุดจากเกมล่าสุดเมื่อต้นเดือนที่เอาชนะเลสเตอร์มาได้ แต่เข้าใจได้ไม่ยากว่า มันคือช่วงเวลาของรักษาการกุนซือที่ทำงานในตำแหน่งไม่ใช่รูเบน อมริม ดังนั้นจึงถือว่า สิบเอ็ด ตัวจริงเมื่อคืนคือขุมกำลังปฐมฤกษ์เปิดยุคของกุนซือใหม่อย่างเป็นทางการจริงๆขณะที่มานั่งสำรองมีเรื่องน่ายินดี ตรงการกลับมาของไทเรลมาลาเซียที่เจ็บและรักษาตัวจนล้างสนามไปนานเป็นปี นอกจากนั้นก็จะมีเมสันเมาท์ที่ standby รอโอกาสอีกคนไปจนถึงลุคชอเองก็กลับมาอยู่ที่ม้านั่งสำรองได้แล้วเช่นกัน ในส่วนของเกมการแข่งขันจุดที่น่าสนใจคือแนวทางการจัดวางตัวผู้เล่นของรูเบน อโมริม ที่ผังตามหน้าจอออกมาว่าเป็นระบบ สาม สี่ สาม นั้น หากสังเกตให้ดีจะพบว่าธรรมชาติของนักเตะในแต่ละตำแหน่งที่จัดวางลงไปนั้น สามารถที่จะปรับหน้างานเป็นหลังสี่ได้ตามสถานการณ์ จากการที่มีทั้งมาร์ซาวิลดาโลอยู่ในสนามเช่นเดียวกับริมเส้นที่มีทั้งอามัดและกานาโชจะเห็นว่ามันคือการวางตัวผู้เล่นในแบบที่รูเบน อโมริมเตรียมตัวพร้อมจะยืดหยุ่นได้ตลอดเวลาระหว่างหลังสามกับหลังสี่และเริ่มเกมมาไม่นานครับแค่สองนาทีเท่านั้นการขึ้นเกมริมเส้นฝั่งขวาจากอามัดไหลใส่พานเข้ากรอบให้มาคาแรชฟอร์ดเข้าชาร์จขึ้นนำอย่างรวดเร็วนอกจากเป็นประตูขึ้นนำให้ปีศาจแดงแล้วยังถือเป็นประตูแรกในเกมลีกของตัวเขาเองหลังเล่นมาสิบเอ็ดเกมอีกด้วยภาพรวมเกม สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแรกซึ่งปีศาจแดงถือสกอร์นำนั้นยูไนเต็ดไม่ได้เป็นฝ่ายที่ครองบอลมากกว่าหรือขึงเกมกดดันตลอดเวลาแต่อย่างใดนะครับสัดส่วนการครองบอลก้ำกึ่งเหลื่อมกันไปมาระหว่างสองทีมแต่ในการครองบอลน้อยกว่าของปีศาจแดงคือการที่พวกเขาเลือกจะใช้เกมรับที่แน่นหนาเป็นพื้นฐานแล้วเซตเกมจากหลังบ้านโดยการใช้จังหวะให้น้อยลำเลียงบอลไปหน้าให้เร็วรวมทั้งพยายามอาศัยความผิดพลาดของอิปสวิชเวลาขึ้นเกมเข้ามาในแดนของตนเองโดยการพยายามจะเล่นโต้กลับให้เร็วและน้อยจังหวะเข้าไว้แต่หลังช่วงนาที ยี่สิบ เป็นต้นไปอิปสวิชเริ่มที่จะได้เล่นในแดนของปีศาจแดงมากขึ้นและต่อเนื่องขึ้นทว่าจุดที่ปีศาจแดงดีขึ้นชัดเจนก็คือการที่ผู้เล่นวิ่งช่วยกันปิดช่วยกันซ้อนตำแหน่งได้ค่อนข้างดีจริงๆเกมก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับยูไนเต็ดถามว่าดีกว่าชัดเจนไหมก็ไม่เชิงแต่ในขณะเดียวกันคุณภาพในรายละเอียดของอิปสวิชเองก็ไม่เด็ดขาดพอจะคุกคามกดดันปีศาจแดงได้มากนักโอกาสเข้าทำที่มีพอๆกันมีจุดแตกต่างเดียวคือ big chance ครั้งเดียวที่ปีศาจแดงสร้างขึ้นมานั้นกลายเป็นประตูตั้งแต่แรกมันเลยทำให้เกมแตกต่างอยู่แค่ส่วนนั้นกระทั่งนาที สี่สิบสอง อิปสวิชมาได้ประตูตีเสมอจากลูกยิงปั่นจากนอกกรอบเขตโทษบอลแฉลบหัวมาซาวีเปลี่ยนทางไปเล็กน้อยแต่ก็ยังเข้ามุมสามเหลี่ยมมากพอที่โอนาน่าจะบินไปไม่ทันประตูตีเสมอของเจ้าถิ่นกลายมาเป็นการปลุกใจให้แฟนบอลม้าขาวตื่นมามีชีวิตชีวามากขึ้นสอดรับกับเกมในสนามของอิปสวิชเองก็เริ่มดีขึ้นโดยเฉพาะจุดสำคัญคือการลุกคืบของเกมในแดนกลางได้เพิ่มขึ้นเป็นสัญญาณก่อนจบครึ่งแรกให้รูเบน อโมริมต้องหาทางแก้เกมในครึ่งหลังต่อไปจุดที่ค่อนข้างเป็นปัญหาสำหรับฝั่งปีศาจแดงชัดเจนก็คือผู้เล่นของพวกเขาค่อนข้างอ่อนมากในด้านความเหนียวแน่นในการครองบอลไปถึงทักษะการเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆโดยเฉพาะบริบทเวลารับบอลแบบหันหน้าไปทางประตูตัวเองหันหลังพิงคู่แข่งโดยมากผู้เล่นยูไนเต็ดจะไม่ค่อยพลิกบอลสวยๆไปเล่นได้มากนักซึ่งในแง่หนึ่งการที่ผู้เล่นปีศาจแดงหาตัวพลิกบอลไปทำต่อไม่ได้มันก็เหมือนการถูกจำกัดมิติการขึ้นเกมไปในตัวขณะเดียวกันอีกจุดก็คือคู่กลางวัย สามสิบ อัพอย่างคาเซมิโร่และเอริกเซนที่เคลื่อนที่หาตำแหน่งเพื่อการรับบอลน้อยและไม่อยู่ในตำแหน่งที่ดีมากพอทำให้เล่นไปเล่นมากลายเป็นแดนกลางของปีศาจแดงไปอยู่กลางวงล้อมของอิปสวิชแบบโดนกลืนเข้าไปแถมการที่อายุเยอะทั้งสองยังกระทบในเรื่องการชะลอเกมของคู่แข่งไม่ได้ด้วยครึ่งหลังรูเบน อโมริมยังยึดตัวผู้เล่นจากครึ่งแรกครบทุกตำแหน่งแต่ทางอิปสวิชค่อนข้างชัดเจนว่ามีการแก้หมากเตะโดยการเพิ่มความเข้มข้นในการลุมกดดันพื้นที่กลางสนามของปีศาจแดงหนักข้อมากขึ้นตั้งแต่เริ่มจนผ่านไปสิบนาทีครึ่งหลังอโมริมเปลี่ยนสองตำแหน่งโดยการส่งอูกาเต้กับลุคชอแทนที่จอห์นนี่อีแวนกับคาเซมิโร่ แต่เกมก็ไม่ได้ดีขึ้นหรือกระเตื้องขึ้นโดยเฉพาะแดนบนที่เก็บบอลไม่ได้และบอลก็ไปไม่ค่อยถึงทำให้พอเข้าช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายรูเบน อโมริมแก้เกมโดยการส่งลาสมุนฮอยลุนกับเจ้าชัวเซิร์กเซ่ลงมาแทนแรชฟอร์ดและเอริกเซนแต่ก็อย่างที่เห็นเลยครับแม้พยายามแก้เกมอย่างไรปีศาจแดงในครึ่งเวลาหลังก็ไม่ได้เล่นแล้วดูเหนือกว่าอิปสวิชแถมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ควรต้องเนียบก็ยังมีข้อผิดพลาดไม่ต่างอะไรจากเดิมมากนักซึ่งตรงนี้ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าไม่ได้จะโบยว่ารูเบน อโมริมต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนื่องจากเขาเองก็เพิ่งเข้ามาทำงานและมี session การซ้อมทีมแค่สองครั้งเท่านั้นคงไม่มีทางจะพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินได้ทันทีขนาดนั้นทีนี้มันก็เลยกลับไปที่ธรรมชาติพื้นฐานของตัวนักเตะที่ยังดูจะคุ้นชินกับการเล่นแบบไม่เข้มข้นมากพอยิ่งเล่นยิ่งฝ่อเบงจนน่าตกใจอโมริมแก้เกมหมากสุดท้ายโดยการส่งเมสันเมาส์ลงมาในช่วงห้านาทีก่อนทดเจ็บครึ่งหลังแทนที่กานาโชที่ก็เป็นอีกคนที่ยิ่งเล่นก็ยิ่งหายไปจากเกมและผลงานดูไม่ได้มาตรฐานนักสุดท้ายก็ไม่สามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้ยูไนเต็ดเก็บเพิ่มมาเป็นสิบหกคะแนนจากการลงเล่นสิบสองเกมหลังอยู่อันดับสิบสองของตารางห่างโซนตกชั้นเจ็ดคะแนนห่างพื้นที่ top four ไกลสุดที่หกคะแนนส่วนความคิดเห็นที่น่าสนใจหลังจบเกมเริ่มที่ลอยคีนที่เน็ตนายชัดเจนพางกล่าวว่าเราได้เห็นทรงการเล่นของทีมแต่ปัญหาของทีมทีมนี้มันก็อะไรเดิมๆรูเบน อโมริมเพิ่งเข้ามาในตำแหน่งแค่สัปดาห์เดียวคุณต้องให้โอกาสเขาทำงานของเขาไปหลักๆแล้วปัญหาเรื่องแดนบนที่จะคุกคามคู่แข่งนั่นต่างหากที่มันไม่ดีพอเลยสักนิดขาดการทำประตูและคุณภาพครึ่งหลังอิปสวิชดีกว่าด้วยซ้ำนี่ยังแค่เกมแรกแต่เขาต้องเจออะไรอีกมากในด้านจิตใจท้ายที่สุดเขาจะพบว่ามันน่าผิดหวังสุดๆกับทีมที่เขามีด้านเจมี่ เรดนัปชี้ว่ามันเป็นไปอย่างที่ผมคิดไว้เป๊ะๆเลยคุณต้องเข้าใจว่าผู้จัดการทีมไม่ได้มีไม้กายสิทธิ์เขาแทบไม่ได้มีเวลาทำงานกับกลุ่มผู้เล่นเหล่านี้มากนักผมเห็นว่าเขาพยายามจะสร้างระบบและวิธีการเล่นแต่สิ่งพวกนั้นมันใช้เวลามันไม่มีทางที่ผู้เล่นซึ่งทำให้พวกคุณผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาข้ามปีอยู่ดีๆจะเปลี่ยนไปดีขึ้นแค่เพราะรูเบน อโมริมเข้ามาเพราะงั้นความอดทนจึงสำคัญมากเวลาจะทำให้รูเบน อโมริมเรียนรู้ได้เองว่าใครที่เขาควรฝากความหวังได้และใครที่ไม่ใช่คนนั้นปิดท้ายที่รูเบน อโมริมกับการคุมทีมชิมลางลงในพรีเมียร์ลีกนัดแรกกล่าวหลังเกมว่าผมคิดว่าผู้เล่นของผมคิดอะไรมากเกินไประหว่างเกมคุณรู้สึกได้ไม่ยากเลยมันเป็นเกมที่ยากและเราเสียบอลโดยไม่ถูกกดดันด้วยซ้ำกันหลายครั้งคุณต้องคุมเกมผ่านการครองบอลหลังได้ประตูคุมจังหวะเกมและเราทำมันไม่ได้ในเวลาที่ต้องทำแต่เอาล่ะพวกเขาพยายามแล้วพวกเขาพยายามมากและต้องการจะทำมันนี่คือลีกที่ยากจริงๆและคุณจะได้เรียนรู้มันในช่วงแรกๆอย่างที่ผมบอกว่าผู้เล่นคิดมากเกินไปไม่ใช่แค่ตอนครองบอลแต่กับเรื่องตำแหน่งที่พวกเขาควรอยู่ด้วยมันยากเพราะเพิ่งแค่สองวันเท่านั้นกับทีมที่เรามีผมคิดว่าเราต้องการความแข็งแกร่งมากกว่านี้ในทีมนอกจากนี้รูเบน อโมริมยังระบุถึงเรื่องที่เขามองว่าน่ากังวลนั่นก็คือการตัดสินใจคือสิ่งที่น่ากังวลในฟุตบอลระดับนี้คุณไม่จำเป็นต้องฝึกสอนพวกเขาเลยแต่เราทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องในบางช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมมันเป็นสิ่งที่เราต้องแก้ไข ระบบ สาม สี่ สาม ไม่ใช่ประเด็นน่ากังวล ความเข้าใจเกมต่างหากที่ต้องปรับปรุงพร้อมกันนี้ยังกล่าวว่าหากว่าเรามีชุดความคิดแค่อยากชนะเกมโดยไม่เสี่ยงอะไรเลยผมรับประกันเลยว่าในปีหน้ากับช่วงเวลาเดียวกันนี้เราก็จะประสบปัญหาเดิมๆเราต้องแก้แนวคิดใหม่พยายามทำให้ดีขึ้นหลักๆแล้วรูเบน อโมริมเข้าใจในนักเตะของเขาไม่น้อยนะครับในแง่ที่ว่าแม้จะตำหนิข้อผิดพลาดบางอย่างของแต่ละส่วนแต่เขาก็จะปิดด้วยการบอกว่ามันเข้าใจได้เมื่อมองไปที่การเข้ามาของเขานั้นแค่ไม่นานอะไรๆก็เลยยังไม่ลงตัวและผู้เล่นจะสับสนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็จะมีในส่วนของการพูดชี้ถึงปัญหาต่างๆเช่นการขาดความเข้าใจของตัวผู้เล่นในเรื่องการยืนตำแหน่งที่ไม่รู้ว่าใครต้องไปตรงไหนเวลาที่มีและไม่มีบอลในการครอบครองซึ่งเขาก็บอกว่ามันคือเรื่องของรายละเอียดเชิงโครงสร้างที่เขาในหน้าที่คนเป็นโค้ชจะต้องทำงานเจาะลึกเข้าไปในหัวของนักเตะเพื่อที่จะทำให้พวกเขาดีขึ้นและเข้าใจอะไรมากขึ้นซึ่งที่สุดแล้วรูเบน อโมริมยอมรับว่าทุกอย่างที่กล่าวมานั้นเราต้องใช้เวลาเพื่อจะดำเนินการมันสุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่การเริ่มต้นยุคสมัยใหม่อย่างที่หลายคนคาดหวังไว้แต่กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่สะสมปัญหามหาศาลก็ไม่มีทางจะได้รับการแก้ไขให้หมดสิ้นในวันเดียวหรือเกมเดียวเช่นกันเวลานั่นแหละครับคือคำสำคัญที่รูเบน อโมริมและทีมงานต้องการส่วนแฟนบอลอย่างเรานั้นอดทนคือคำสำคัญที่ต้องย้ำให้ขึ้นใจที่สุดต้องดูบอลให้เป็นใจเย็นให้พอแล้วก็รอรูเบน อโมริมทำงานของเขาไปก็เท่านั้นแหละครับ